สวัสดีครับจำโจทย์ข้อนี้ได้ไหมครับ ที่ คุณครูสั่งด่วนว่าอย่าจดตามนะ คุณครูทำผิดนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับ โจทย์บอกว่าให้หาผลรวมนะครับซิกมา i -2ทั้งหมดยกกำลัง3ตั้งแต่ตัว1ตัวที่1ถึงตัวที่10นะครับแล้วเราก็ใช้สูตรกัน ถ้าข้อนี้ใช้ธรรมดาไม่ใช้สูตรก็จะเป็นตัวเลข10พจน์แล้วก็บวกกันแบบเหน็ดเหนื่อยแต่ว่ามันไม่มีช็อตผิดเลยจะผิดก็ผิดตรงที่บวกลบไม่ละเอียดรอบคอบหรือถ้าใครใช้เครื่องคิดเลขก็น่าจะ ตัดจบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ณวันนั้นเนี่ยเราทำข้อนี้โดยใช้สูตรนะครับแต่ว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรของซิกมานะครับเป็นสูตรของ กำลัง3สมบูรณ์นะครับหน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2ลบหลังกำลัง3นะครับตรงนี้ก็ครูก็ยังไม่ได้จำสูตรผิดอะไร นะครับ ความพลาดมันไปอยู่ตรงที่ พอเวลาแทนค่าสูตรตรงนี้ครูลืมคูณหน้าหลังตัวนี้ไปทำให้ ครั้งนั้นมันผิดยังไงถ้า นักเรียนปรับไปแล้วก็น่าจะถูกหรือกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ตกลง ย่อยๆใน ซิกมาก็จะเป็น i กำลัง3ลบ 6i กำลัง2บวก 12i ลบ8นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ขยับไปเรื่อยๆ สูตร i กำลัง3มันจะเป็น n คูณ n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับลบ6เป็นสัมประสิทธิ์ดึงออกมา i กำลัง2สูตรว่า n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ส่วนด้วย6นะครับ แล้วก็บวก 12i ก็ดึง12ออกมาสูตร i ก็จะเป็น n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับแล้วก็ตัวเลขเปล่าๆห้ามเผลอนะครับว่ารุ่นพี่ผิดบ่อยรุ่นพี่จะลบ8ตัวเดียวไม่ได้ดูว่าเป็นซิกมาตั้งแต่1ถึง10มันเป็นลบ8จำนวน10ตัวก็เลยต้องเอาลบ8คูณ10โอเค คราวนี้ช็อตคิดเลขต่อไปนี้นะครับถ้าผิดปล่อยผิดไปนะครับ กดเครื่องคิดเลขตรวจสอบได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้ตัวนะครับยังไงนักเรียนลองตรวจสอบว่าที่ตัวเองทำมาเนี่ยได้ตรวจสอบหรือเปล่าถ้าผิดก็แก้ไขด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ